โอ้บักใหญ่เลยทุกคนเลยโอ้ จะเบ่งเลย ฮะตัว สามเชาะ ไผ่เฮ็ดเพิ่น สามเชาะสามเชาะไผ่เฮ็ดเพิ่น นี่ทุกคน ตีนมันนะบักใหญ่เลย สามเชาะ
จะได้มั่นใจอยู่บ่
เอาทัก ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและชมสบายดีตอนเทงมื้อนี้ก็ ตอนเทงมื้อนี้ก็สิได้เดินทางขึ้นป่าไปแล้วทุกคนเลยเพราะว่าหมูถือแหวไว้ตะดอนโทษใช้ตะดอนว่ะหมูถือแหวเฮาตัวเข้มทางนั่นแหละ แม่นหรือบ่
เขาเว้าเสือเขาว่าแม่น
แม่คิโตนะ
บุตัวสิบุตัวหมูถึงแหวนะแหวอีหลีแต่ว่าจังแหวไผแต่คอยอ่านเบิ่งว่าแหวเจ้าอยู่หั่นนะ
เออ
ไปไปเบิ่ง
เหเหวคอยแล้วอยู่หันเข้มทางกันนะ
อืมเขาโทรมาบอกได้นะไป
ไปไปเบิ่ง ปากไอ้ตะดอนสองคน เขาโทรมาอยู่ตะป้าพวกเขานะ แหวที่เอ็นเฮาเซอร์กับบวาดนั่นแหละ โหโซกกันทุกคนเลยบวาดเพิ่นทันมาอยู่ประมาณวันที่เท่าเลยเพิ่นว่าวันที่ห้า เฮ้ยหมูถือแหวก่อนแล้วบวาดเอ้ย ไม่ได้กินเด้อเพิ่นนะ จงกระดูกมันแล้วเฮ้อ ไปก็ไอ้ตะดอนขี่รถจักรไป เผาไปเผามา โหโคไม่เอาบ่มีมือด้วยเนาะ
ว่าบ่ได้แล้วคันหมูถือแหวนี่ก็เพื่อคั่วหัวยัง
มืด
มืดแหละ
มืดเลยเนาะ
โย กับมันแมนนะนะ
อ๋อ เออแต่ดอนออกก่อนเลยทุกคนเลย เมื่อวานนี่เฮาก็ลงมาเฮายาม มื้อซื่นนั่นเฮายามวานนี่ไม่ได้ยาม มันถือเสานี่เขาจะเอาห้องกวากกวากอยู่ ไปเอาไปเบิ่งก่อนจักสิแม่นแหวเฮาจะเปิดเนาะ เอาข้างฝุ่นขนาดรถแต่ดอนแล่นก่อนพวก เอาไปนี่สิโซนผ่านสั่งไปนํทุกคนเลย บ่บุญสู้ ถ้าเห็นกับเจ้านะ เจ้าไปอยู่เฮิรนเท่านั้นแหล้วมันนี่ โอ้ยหลุดตายกลางทางทุกคนเอ้ยบาทนี่ เฮ้ยได้เอา <laughs> แต่เราท่านมาอยู่ รถค่อยตายแล้ว
น้ำก็หนา
พารถล้มอีก
ว่าน้ำอันน่ะกลางทางเซว่าในเนี่ยเกาะหน้าผากเลย
อาโกเพื่อโชว์ก็รอ
อ่า
รถค่อยตายแล้วได้ได้ ขี่มาดีๆไม่จัด
ใช่ครับ จะถ่ายอยู่นี้
เอาเฮ้ยตลอดแก่ไฟฟ้าเฮิร์นบำชูนี่
ว่าบางทีเปลี่ยนหัวเทียนใหม่แต่บนสู้ได้ก็เอาไป
เออ
อย่าเป็นหัวเทียนมาจากหัวเทียนเขากับมันเก่าละ
ไปเป็น ไปเป็นอุทิน
ก็จะหาใหม่ขออันนี้ก่อนขอเปลี่ยนเลขบ่ได้
โก้ยรถก็ห่างใช่ไหมบ่ได้เดี๋ยวไม้เคาะเอาอีก <laughs> รถฝึกพอแล้ว เอา แข่งชนะเป็นเล็กอะ แค่เดียวไปเลย เล่งแห้งนะแม่ อยู่ที่ใด
เย็นแล้ววะเอาเอาปืนเปกเลยเนาะ
เขาไปให้กินนะว่าเป็นแพทย์เป็นหมอนะ
เป็นฐานมอยังอยากกิน
เออ ดิบดิบก็เขาไปให้กิน
เหล้า
เออแม่นแล้วว่า อุทินเออเป็นอุทินมันก่อน เอามาวันนี้ ป้ารถเอารถอีตามชูไปทุกคนเลยมาดิ ไป โอ้หอกลางดงแล้วมีท่านนิตาดอนเลยทุกคนเลย กายน้องตู้มาเลย ใกล้จะฮอดแล้วได้ จะน้อยฮอดดาประจันน้อยแล้วก็ ฮอดดาประจันใหญ่แถวดาประจันใหญ่นั่นแหละแหวเขาอยู่นะ ไปไปเบิ่งมันสิแม่นบ่นะ พังเขาเจ้าเว้าเสือคือละ แมน มีตัวแหวเฮากับแหวพาดเกตอยู่หันนะ กระดอนไว้ขนาดโลด เอารถบับชูมาทุกคนเอ้ย รถเขามาฮอดอัน โคบ้ากระต้องมันตายก้อนไฟมันตายตามเบิ่งนะมิดจัดเลย เอารถบับชูมา พัดสั่งเพิ่นก็บาบุชูเข้าในเมืองมันนี่นะ พบแต่แม่เท่าเล่า เอาฮอดดาวประจันแล้วทุกคนลุ้นว่าสิเป็นแหวผู้เลยนะ เฮาก็ยังมีว่าแหวเฮาอยู่ เฮาท่านได้ไปฮอด ไปจักแม่นแหวผู้เลย อยู่ดอนนี้มีแต่แหวเฮากับแหวผ่านเกต ไปเบิ่งก่อน นี่แหละกลายเป็นนี่แหละแหวเฮานะอยู่ตรงนี้แหละ
แม่นหาดู มีบ่อยู่ในผมให้ยาว
ได้ก็ได้นี่ แถวหลังนี้แหละเขาเอานะเบิ่งชงนะ
ไปเบิ่งดู
คือบ่เห็นเขาทุกคนเลย เออ แม่ก็หาไปจี้ละ เร็วเขาขี้โต๊ะเขาบอกว่า เจ้านี่แม่นแหวเฮาพี่จัก เจ้านี่แม่นแหวเฮาพี่จักว่ะ ว้าว เสกเพิ่งอีกดิจ้า โอ้หลังนี้เลยแม่พ่อโบ แม่เลยแม่เลย โอ้บักใหญ่เลยทุกคนเลยโอ้ จะเบ่งเลย ฮะตัว สามเชาะ ไผ่เฮ็ดเพิ่น สามเชาะสามเชาะไผ่เฮ็ดเพิ่น สามเชาะสามเชาะ
สามสองบ่
เออ โอ้
งั้นพออยู่
กึ่งดึงอยู่เลยทุกคนพวก อ๋อตัว
เขากับเขากับเมืองไปจอบแล้วเห็นแต่ห้อยเขาเนาะ
เออเขาเมื่อมาจอบกับท่าเขาอยู่ ตามเบิ่งนะ นี่ทุกคน ตีนมันนะบักใหญ่เลย สามเชาะ โอ้เหม็นเหวเฮาลีทุกคนเลย
หอม
ลากนี้ก้อนนี้แล้วมันเย็บนะ
สามสามศอก
สามเชาะ สามเชาะพอดี
กัดเทือไปดินนี่แหละ
นี่เหวมันเหวมัน
บ่ต้องไปเอาอันนะก่อนไปเอามาผ่าก่อนพอผมมีแนวพัน
ไม่ไม่เอา อยู่ร้อยโล ทำเต็มก้นเลย เฮ้ยแต่ดอนแบวผาก่อนแบวผาตัดเครื่องดินแล้วก็ตัดไม้คานหามออก แค่ทางนี่ก็คือนี่ทางนี่กัน พอคนหลังมันนะทุกคนเลย คือเป็ดแผง นะ สามซอกได้ได้ เอามาก่อนนี่ก็ เย็บ ข้างหนึ่งเงึ่งขึ้นทุกคนเลยข้างหนึ่งยิกลง พอดีเหี่ยวกับบิลันซ้ำ ก่อนนี่นะ เมื่อชื่นนั้นเราก็มายามมันนี่นะเฮามาก็เมไปตะดอนก็ไปก็เมเพิ่นไปสาป่าอยู่พวก เฮาหักลงเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่เฮามีเฮายาม คือแม้มันถือเมื่อคืนนี่ตามเบิง ถือเมื่อคืนนี่ล่ะเขามาพบเสานี่ มีคนอยู่แถวบ้านเฮามาอยู่นี่นะ เขาโทรเขาโทรเมื่อเมื่อแล้วก็ จะได้แล่นขึ้นมารถกระตายอยู่ ป้าอยู่บกระตองเอารถอันเบาบุญสู้เพิ่นมา เอาทีมงานมาจะหน่อยหามออกไปโคจี้อยู่ เห็นบ่คนกะ
เลิกขั้วอยู่นี่เลยบ่
เดี๋ยวคนเห็นบ่
บ่เห็น
เห็น
ขั้วอยู่นี่แล้วก็ ไปพอเขาพอโนดแล้วแบ่งให้เขา อันขาเขายิงก็ให้เขาชั้นชั้นมานั้น
เออ
เขาบ่มาเลย
เขาพี่มาก็แบ่งให้เขาแล้วพวกนี้
เออแบ่งให้แล้วขาเขายิง
เด้อนะ
โอ้แบ่งมาพร้อมดูนะ
โอ้เป็ด
แจ่วมักนาวได้อะไร
ปะนี่แหละวะ
เออมันขั้ว
ทางเขาหยาบนี่จุดแปดมึงด้วยจ้ะ
ขั้วมองกันนะคนละ
ฮะ
บอลนี่มองกันมีโกกระบอกเนี่ยเด้เข้าไปในให้เด้
เออ
เป็นพวกหักไปนอนหันนะบอลเคยไปนอนนะ
แม่นแหละ มันมีน้ำเนี่ยคือน้ำเดียวนะ
เออก็ไปหิวน้ำก็ง่าย มัดแล้วบ่
เอาพี่เลือมัดพี่เลือตัดกับอีนี่ โอ้จนเมื่อยามมาเหี่ยวหลังนี่นะ
น้ำ
<laughs> เพราะว่าพี่เห็นตี ไปตัดไม้ตัดคือมัดหามมาเลย ป้อหามแพ้ไปชอบคนนี่นะ
เอ๊ะ
เติบได้ได้ รับร้อย ไปเก้าสิบโลไปเลยนี่ กระโดดเป็นการแล้วมันนี่ เบิ่งเอา เพิ่นหำด่าง มาตัดคือตัวนี้ออก หามไปนี่ ตอนนี้มีเหี่ยวเก่าเขาได้พอยมวย
ฮะ
หน้าเหี่ยวเก่าเขากะ
เขาหือบ่
ไม่ได้หื้อได้เหี่ยวแบบไร้สายแบบสายนั่นนะนะนี่
สอง
ฮะ
สอง
เหี่ยวจะกอง
อ่ะ มองนี่ก็ให้เอาพ้อยนี่
น่ะนี่ กดกูเลย โอ้หำ หำบักง่ายเลยครับเนาะ
กินทำมันก็อิ่ม
สิปากเจ้ามาเลย หมดอัน ซอยหมูอยู่แหวหอยแล้ว
เขาไปแถวเห็นบ่เขาไปแถว
มันเดี๋ยวนี้บอกกับแถวกัน อ๋อ เป็นเรื่องเป็นหกกุ้ยกุ้ยเลยบ่ เออ
คง กล้ามากบ่เห็นไผแล้วไปใส่วะ แม่นบ่ว่าแหวนี่เอามาเบิ่งกับแม่นเลย
เดี๋ยวให้เจ้า
แหวพรถ โย่บอยเอิร์ดเองเอง ย่างมันก็ถึง
พอเลยซอยนะเจ้า เห็นมันมันห้องบ่
เออมันห้อง
เออมันห้องกุ้ยกุ้ยกิโลดอืม
ยาวน้ำมามื้อนี้บ่
มือชื่นนะก็แวะย้ำมันนี่นะ มีถือ
เมื่อเช้านี่ข่อยมาแต่ยิงนกกินมังไห้เด้
เออ
ได้กินหมูเลยนี่
เดี๋ยวมาเขาตายแจ็คเจอว่าขึ้นมามาเลย
มาดอ มาอย่างพับตาอยู่โลด
มาไปโลกต้องใหม่แล้ว
เพื่อโชว์เราไปเลยชุกหลังเฮา
สบายดีสบายดี
โอ้ อันนี้บ่โทรโทรบ่อิตาดอนเช้านี่นะ
แบตคอกับเม็ด
แบกกับเมิดละ
เติมบ่ค่อยเลย
เออ
บ่เติมบ่ได้นะ
อันแบตเมดนะเพิ่นให้เติมเงินได้ให้ได้
แบตเมิดไปเติมเงิน ค่าแล้วดิเช
ตามเอาหน้านี่
ฮอดบ่ฮอดแปดสิบ
สามสองออกหมูนี่นะ โอ้เนาะ
ไปทีมงานหามออกไปจีอยู่พุ่นแหละคือน้ำเนี่ย โคอยู่พุ่นทุกคนเลย
มองนี่แหละที่สุดเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ไปเอาเครื่องมังได้ดีแลนไปเอานะ
โคดอนนี่มันมีน้ำในน้ำสางอยู่นี่ทุกคน บ่ มึงไงเนาะเบิ่งคอยเบิ่งตะไกลเนาะ
แม่นบ่กอกเข้าไปเลยสิพ่อโดนนะ
ใหญ่มาแม่แกนเฮ็ดไม้ข้างอันนั้นมัน
ขัดถือมือชื่นนั่นเสอะห้ามก็เมฆก็แพ้มาก็เมฆเลย
มากับเมีย
อย่าไปนำมิตรดอนคือเก้า
จิกจักโลด
พักเนาะ
โอ้ยกลัวแหละเลยจะเตรียมแจวมันเลยได้บัดนี้
มาแก้วมา ไปละจับ
เนาะไปพูดเคียงกันหาจะห้องที่กัน
เลยจมอยู่ตับมันนี่
มาใครอยากตับดิบนะ
เอาเพลงมาเพลงมาพี่
นี่ตามมาเลยมาเลย
ทำมาดิเพื่อนมึง
เออ ทำมันปลาปิ้ง
ปีกว่า
อย่างนี้เลยนะ
โอ้
นั่นนะครับ
อันนี้มาห้องเคียงเคียง
ทำโลก
นิดเสือข้อหน่อยหนึ่ง
พอแล้ว
พอหำใหญ่ขนาดนั้นถ้าหำจะเบิ่งดูแทบดู
โอ้ยมันสีสามมันคอยจะเดือดกันนี่นะ
ลืมชื่อฮอเกอร์สนุกลืม เขาตำแต่แจวอยู่
เห็นว่า
นี่เรือไปนัวครบ มันอยู่นำกันเลย
นะไป หมูนก็กันนะ
คือเลยเอ้ย
มันเพลงลูก
พี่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 
คนเพลงไง
คักกระบุงนะเนาะ
เออ
ไอ้มันจมอยู่
โถมที่ทอยใช่ไหม
โอ้จมอยู่ นี่ไม่เคยกินเอาไหมทำมันเห็นร่องหมดเลย แจ่วเพชรนี่
ล่ะไปเชื่อได้ดอก
ทำดิบตัวนี้
มีซ่อนมันอุ่นวุ่นในหุ่นใน
ตอนใหญ่ให้ได้จังคักนะ
ในหุ่น
ไม่เจ๋งเลย
ในหุ่น
ได้คือบ่ตับ
ในหุ่น
บ่คือกันมาได้
บ่หมดผักน้ำโน
เอาก้า คือว่าบิดโกนแล้วกินนี่ ไปเลยเลยคักบ่
อืม
โต โอ้ หนังแฮมหนังแฮม เอาเอาคักชุดใจเลยได้
ปอบน้ำเอาหน้าเขาว่ามันนี่
ป้ามากลับดิบเลยเป็น
เบิ่งนี่คือคนป่าเนาะหัวหน้าเนาะ
แม่คนเอามาทำบ่
เมนูมาบ่
อ่าถามมาเป็นหนุ่ย
ตัวนี้
มีทุ่งเดียวด้วย
แม่บ่ถามผู้ติตุยหรือบ่
ตัวนี้ออกก็มี
ซอยเลยทำซุป
เฮ็ดก็ได้ว่า
ทำซุปก่อน
เฮลโล
ทำดิบห่อเนาะเอ้า
ฮะเพชรนี้มังหำดิบเพชรนี่ผู้หญิงเนาะมังหำดิบ
หัวหน้ากับมักคือกัน
หำซุกถั่วเลยขออนุญาต เอาก่อนจากบาทดู
นั่นแหละสวัสดีครับ มาไว้ของ
มามามาเอฟซี
เฮาไม่ได้มาไปน้ำเนาะ
กินเพิ่มวาดก่อน
เราจังกองไปน้ำ
บวาดเป็นเห็นจะน้ำลายย้อยเลย
เล้งจะมาเนาะ
คลำมันซ้ำกับปั้นดูเลยนะนี่ อืม
เออกูจับบ่ได้กินเลยแล้วนี่แหละ
ซอยไม้กระจมอยู่ กินตับมันเลี้ยว
แล้วคันบาดมือแล้วก็ไม่ไหว
เอาละ
จะกี่ตับมันเลยนะโอ้
อืม ไปไปเถอะ ไม่ปากอ่ะ
เบิ่งคือสิหยาบผมบ่หยาบเนาะ
อืม
ปล่อย
น้ำ
โดนพระหนังแล้วลูก
เดี๋ยว อันนั่งอันนั้นมันเถอะมองอันนั้นมันน่ะจริงยาม
มันท้องมันคักเนาะ
ธรรมดา
หน้าเขาคอยห่อนะเมื่อกี้รถ
อืมไม่เข้าน้ำบ่ใช่
เอาแล้วมันปนเป็นชีแล้ว
มือแล้วเขาเขาเคยมากกว่า
เอาจะพอแล้วมั้ง
มาอยู่
แล้วก็เลย
มันออกหมดก่อนนะ
อืมพอดีทางยางแบ่งเอาเหรียญเอาคน
โอ้
เห็นรับเลย
ยังอยู่นี่ก็ได้
กำลังโค โอ้มันเป็นอันนี้ป่ะ ก็ตกตับหวาน
อืม
ตับหมูป่ากับตับหมูบ้านคือเดียวบ่เนาะ
แล้วคอยเถอะ
หัวเจ้าเรากินอะไรแซ่บเนาะ
เพลอเยอะตับดิบนะแต่เช้านี้ เออจัดการเรียบร้อยแล้วก็เยอะตับดิบโลด โอ้ เอา ได้กินคักๆไว้นี้จากเธอละ ยัง
ทีเดียวเลยแหละ
เธอเดียวดิโอ้ เชื่อคือเห็นผู้หนึงอี
ฮะ
ทีมงานอยู่เจ้านะ
บ่ได้มาเลย
เออลูก
โอ้
เมื่ออันเอาลาดไปหมอลูกมันมาตอนนี้นะ
อืมอันนี้ลูกเคยบ่นี่
บอลูกชายหล่าเลย
อันนี้ลูกชายล่าเออ
ลูกเคยเห็นเมื่อ
เออผู้นั้นบ่ลูกเคย
เออ
อืม เป็นแล้วเลย
เหนียวมาติเหย
ยกโป้ดีกว่าเห็ดคักกะ
รักเลย
โอ้
เอาไว้แล้ว
คักเนาะ
เอาละค่ะ
โอ้
แล้วได้หมดได้
เอารถเอารถ
ลูกพี่โยไปเอาบอลตับมันนะ
เอาแม่ตะวันนะจุบ้าด้วย
เห็นนี่ก็ได้ว่า
เออ ตับห่อมาคลำ เพิ่นเฮ็ดนะเบิ่งด้วย เฮ็ด
โอ้
อืม สุดยอด
โอ้ยได้ได้
ฮะ
วาวิโอใต้เส้นนี้ โอ้ย
ยาม
เอา ข้างย่านและตาเบิ่งเนาะ กินหวานและข้างย่านและตาเบิ่ง
มาเอาข้างนี้ก็เบิกคนเบิกสายบอกปาดเบิกสายมันเป็นได้ปาดอะไรเลย
เอา เออ
คนปาดเบิกสาย
ทางพี่ก็โคอยู่
ภาพมัน
เอา
นี่หำมา เออ คอนโต๊ะนี่เรา
เอา
ป่าเลย
ซอยเลย
โคมโต๊ะไปหมอกอะไร
สัตว์ร้อนมัน โบ้ติบเขาติบใหญ่เนาะแมนมัก
เกนซอยเกนตัวนี้
แมนมักขนาดเลย ซอยได้ซอยได้ตัวนั้นนะ
สอนท่อนเจ
มักตัวเลยหาวเลย
นางทองบ่ตัวนี้
อืม
ชุดในนี้แหละครับ
หนังท้องมัน
อืม
มากในหนังท้องอะเนาะ
เออผู้เจ้าก็มักอะไรแบบนี้
อืมบางเปล่า
โอ้ย
โอ้กระเมเลย
เท่าเดียวเลย
ตอนนี้ คือเจอแล้วว่าเมย์ เอากินไปน้ำคู่ไปน้ำ
หมูมาไอ้จักอยู่คืนเนาะ
ไปเห็นมาเห็น
เป็นเลยพอยโม่ข้างงานแล้วบ่ ข้างงานละ
ยังกินได้อยู่
ได้อยู่โธ่ เจียวเจ้าเป็นราคาเนาะ เก่งตับเลย
ยังบอกอยู่ให้คอยตำ คอยตำมาเพชรรถ
ได้ เนาะได้บุเพชรดิบตำไม่ใช่บุบ
ข้างนึกว่าโดดอยู่เฮ้ยพูดเอาเป็นแปลนนึกว่า
หมอให้กูเลย อ่ะอ่ะ
เจ็บปวดจริง
ไอ้ เราซิวกับประวัตินะครับเครื่องหนึ่งนะว่าจะคล้องแหวแล้วก็เข้าคนกลัวกับ อันเข้า ปันปุ่นกันกับเพื่อนฮัน
ดูคางคางมันนี่มันสูงที่ใดอยู่ที่นี่นะ
ดูคางเบิ้ง
หนังคางมันนี่นะ เออนี่หนังคางมันเนาะ เอาตัดดู นี่ เออท้องมัน
ได้
เอาตัดเพิ่ม
ตับดี พุ่งมัน
บ้าขามันบ่ดิ
ได้ป่ะ
เมิดบ่ดีพอยโม
เอาชอบลืมแม่เดี๋ยว
นี่เขาเฮ็ดคักแล้วเฮ็ดแล้ว
หันบ่มัดก็ให้คอย
เขาเฮ็ดคักไหม
พุ่งมันบ่
เยอะ
ไปได้เลย ถึงละพอถึงกูใหม่ เอาทีมงานก็อิ่มมาเลย เอาปั่นนะเขา แบ่ง เอออันผ่านสั่งแน่ทุกคนเลย บาบุญสู้เอารถเพิ่นมา เอออันพี่น้องเนี่ยอยู่หันผู้หนึง แบ่งเฮอสามถุง
ยังผู้สาวหน่อยเด้
สาวน้อยเฮ้ยแต่ดอนเฮอ
ว่าผู้เจ้ามักทันได้ซะ
สาวน้อยแต่ดอนนั่นนะ ไปเอาเต็มเครื่องขึ้นรถก่อน เราก็ได้เป่าหนึ่งทุกคนเลย โหมันตีนมันขามันสองขา แบ่งกับเจ้าสองขาเพิงนึงนะแล้วว่าอะไรกัน ตัวนี้เครื่องในมันแล้วก็สันมันนะ แบ่งกับผ่านสั่งแน่แล้วก็บาบุชู
บ่ของเจ้าแล้วจะมีผู้สาวหน่อย
บ่ได้คอยมีมีได้เจ้าเฮ้ย
ผู้เจ้ามักมือนะฮะ
แบ่งเฮ้ยไร
ว่าเขาได้เขาได้ยินเจ้าว่า
เฮ้
สาวยัง
ได้เห็นมือมานี่ก็
ตัวหน้าเลยจับตัวนี้ลายเอาตัวนี้โล
เออเป็นชอบเป็นชอบมึงอยู่ดิ เป็นชอบมึงอยู่ได้ไหน
อยู่ดิสะ
ที่นับอีกมือหนึ่งก่อน
ปั่นเขาสามพูดพูดโค้อะไรนะเขาเจ้ามาโค้ช้อยตัวเลย แล้วก็เขาเจ้า หัน ยิงเนี่ย
กล้ากันได้
นับอีกเลยเลย
ไม่พยายาม
คอยเนี่ยควันได้แต่ตอนสี่พะโน
มาก็เอาแต่
แปดโล
ฮะ กะติสิบพุ่นสิบปลายพุ่น เออไล่เต็มคู่ดำพู โอ้มีคอปั่นน้ำมิตรดอนคืนนี้ อืม
เจ้าปั่นค่อยพูดตรงข้างไม่ได้เลย
เออพูดนั่นแหละพูดตรงข้างเนาะเพิ่นเอาก็โลด
ตรงตัวน่ะนะคอยจะ เกรงใจ
โอ้ ไปไปไปเมื่อบัดนี้คำเลยตะเวนกะสงสัยมืดเฮามือมื้อนี้นะ
ใครจะยุบกับไหนกันไป
ครับ
เมื่อได้บัดนี้
หาบเลยไปเข้ากับเมื่อบัดนี้เออเอาโลด
โอ้ ให้ชอบของนี่
เออ
ดีเต็มคู่
พระนั่นแหละหาทงก็
โอ้
ผู้ชนะได้กินได้เนาะ
อย่าฝากเบอร์เมียว่า พอพอจะเอากล้องน่ะอะไร พูดตรงข้างจะอะไรเขาก็เกรงใจเจ้า อย่าสิ
อ่ะสำหรับปั่นซีนปั่นเผยแล้วแล้วก็จะได้มือทุกคนเลยค้ำแล้วจะเป็นกะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้แหละคลิปหน้าพอได้ใหม่ขอบใจที่ติดตามและชมผู้และมือพอเดียวตะเฮินนี่ทุกคนเลย